สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Bangna Shop นะครับผม วันนี้จะมารีวิวเคส Samsung Galaxy Note 3 นะครับ เป็นเคสของ ยี่ห้อ Rock นะครับ ตัวยี่ห้อ Rock ตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นคล้ายๆหนังนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นลายทะแยง จะต่างกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นลายแนวตั้ง เดี๋ยวลองมาใส่เคสกันดูนะครับ เคสวิธีการใส่ก็วางตัวเครื่องโทรศัพท์ ไปเบาๆ แล้วก็กดลงได้เลย ครับ ด้านหลังทุกสีเลยมันจะเป็นสีใสนะครับ เป็นพลาสติกไม่ใช่ซิลิโคนครับผม ดูการเว้าช่องชาร์จ ปากกาเว้าค่อนข้าง ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ด้านบนแจ็คเสียบหูฟัง ใส่แล้วพอดีมือครับผม พอดีตัวเครื่องเลย ดูลาย texture กันหน่อยนะครับ เป็นลายทะแยงไขว้กันนะครับ ครับผมยังไงวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็สามารถเข้าไปดูสินค้าได้ที่ www.bangnashop.com วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ